ครับ วันนี้ เมื่อวานจะไปซื้อมือถือใหม่ก็หามือถือเก่ามา แล้วเจอมือถืออันนึง ของเก่าละ iPhone นะ ตัวโปร ไม่ตัวโปรเดี๋ยวเขาตัวพัดเดี๋ยวสมัยก่อนเรียกพัดไม่มีโปรเนาะ ตัวนี้เป็น iPhone รุ่นเก่าแล้วครับ รุ่นแรก แต่ว่า iPhone เห็นไหมแต่ว่าแบตมันบวมนะผมต้องถอดแบตออกมา แต่ไม่ได้เปลี่ยนนะ คือเนื่องจากว่าไม่ใช้มานานมากแล้ว เราต้องถอดแบตออกมาก่อน เพราะว่าเราจะเก็บรักษาเครื่องไว้ เราค่อยๆใช้ตัวนี้งัดออกมานะ มันบวมแล้ว มันก็เลยงัดง่ายหน่อยนะครับ ไอตัวแท่น แท่น แท่นวัดผมตกพื้นไปอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะ ผมหยิบแท่นวัดก่อนนะ แท่นงัดก่อนแป๊บนึง เออ แท่นงัดตกไป ตกพอดีถังขยะเลย สักครู่นะ อ่ะ เอ๊ะ เออ มันตกไปในกล่องเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พักกลับมาผมก็ใช้ตัวงัดตัวนี้แหละ ตัวงัดตัวนี้คือเคยเปลี่ยนจอซัมซุงมาละ มาแล้วผมเคยทำคลิปเปลี่ยนจอซัมซุงมา ก็คือเราต้องแกะไอ iPhone Apple iPhone ไม่มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เราค่อยๆเรียนรู้เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตวางนะ เดี๋ยวผมแบตเดี๋ยวสายมันขาด ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับ มันบวมละ เราก็เปลี่ยน แบตตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะ รอบหนึ่ง นะครับ นี่เป็นมีแม้มีมอกอยไหมเห็นไหมอ่า นี่เห็นไหม ตัวนี้เป็นแบตผมจำไม่ได้มันเปลี่ยนที่ไหนนะ เปลี่ยนมานานพอสมควรละ แต่พวกนี้แบตโป่งมันอันตรายนะ เจาะปุ๊บมันระเบิดนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะเก็บเครื่องไว้เราก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เก็บไปเป็นอนุสรณ์แล้วเพราะเครื่องไม่ได้ใช้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆถอดกันนะครับ เอ่อ ผมจะอัดคลิปน็อตก็คือใช้ไขควงเล็กตัวนี้นะ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมถอดเสร็จก่อนแล้วค่อยถ่ายแป๊บนึงนะ ต่อ เมื่อกี้ตัวสลักมันอยู่ตรงนี้นะ ผมถอดต้องถอดน็อตสองตัวก่อน เห็นไหมครับนี่ผมปลายน็อตยังคาไว้อยู่เลย นี่ครับน็อตก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันปิดสลักไว้ตรงนี้ นะครับ เราก็ดึง ดึงมันออกขึ้นมา ค่อยๆงัดออกมาปุ๊บ แล้วก็ออกละ เราก็เก็บ เดี๋ยวเรานี้เราจะเลื่อน เลื่อนใส่มาตรงนี้นะ อ่า แล้วก็เอาน็อตตัวสุดท้ายเนี่ย ใส่เข้าไปข้างใน อ่า เท่านี้เสร็จเราก็เก็บ iPhone เป็นอนุสรณ์อย่างปลอดภัยละ อ่า เห็นไหม เพราะเครื่องนี้อยู่กับเรามานานมากนะ เนี่ย ใส่มันแน่น ขันให้มันแน่น มันจะหลวมๆนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้นี้ เออ มันจะหลวมนิดนึงนะ เดี๋ยวผมใส่น็อตกลับตัวไป เดี๋ยวลองกลับดูนิดนึงแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เนี่ยผมใส่น็อตกลับตัว ตัวนี้เขาเรียกน็อตสั้น ตัวนี้เขาเรียกน็อตยาวนะครับ น็อตสั้นกับน็อตยาวไม่เหมือนกัน หน้าที่ของเราก็แบบนี้แหละ แกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถอดทิ้ง เอาไป ทิ้งแบบ ที่ที่เขารับทิ้งแบตเตอรี่นะครับ เพราะมันอันตรายจริงๆนะ นี่เห็นไหมตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า เราเปลี่ยนไปเรียบร้อยเลยไหมครับ ตัวนี้อย่างดีนะ นี่ก็หลายปีมันก็บวมตามสภาพนะครับ ก็อันตรายถือว่าอันตรายมากนะ ก็ถ้าเก็บมือถือ แล้วเวลาถามว่าใช้ได้ เครื่องมันใช้ได้นะ แต่มันเก่ามากแล้วอะนะ คือเราก็เก็บในให้เรียบร้อยไหม เก็บไปเป็นอนุสรณ์ พวกนี้มันยากตอนเปิดยากตอนปิดนี่เองแค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ให้มันลงล็อก ลงล็อกมันกิ๊บดังกิ๊บเลยนะครับไอ้ตัวนี้เรามีการซิลิโคนยาแนวอะไรสักอย่างมาด้วยแหละนะ เห็นซีลไหม นะครับ ตัวนี้มันเก่ามากแล้วนะ เราก็เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่งเราเคยใช้รุ่นนี้นะเพราะเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็นซัมซุงซัมซุงแล้ว ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นซัมซุงหมดแล้วนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ตรงนี้ก็นี่ เออกระเทียมดำแน่นะมาระวางไว้ทานกระเทียมดำนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บประกอบเสร็จก็จบละ เดี๋ยวเราบีบให้แน่นแป๊บนึงนะ สลักมันอยู่ที่หัวต้องใส่หัวเข้าไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตบประกบท้ายตบคราวนี้ก็จบแล้วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยละ เก็บเป็นอนุสรณ์ได้ละ เห็นไหม แล้วก็แบตเตอรี่เก็บอย่างปลอดภัยนะ เฮ้ยถามว่าผมมีเครื่องอะไร ผมใช้ตั้งแต่ iPhone รุ่นสาม สี่ โอ้โห เกือบทุกรุ่นนะ นี่เห็นไหมเครื่องเก่าเก็บเนี่ยผมยังใช้งานได้อยู่เลยเนี่ย เครื่องเราไปสิงคโปร์ผมวิ่งสิงคโปร์เราก็ใช้เครื่องนี้วิ่ง มันเลยเป็นอนุสรณ์อยู่ ตัวนี้แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ กล้องเช็คอย่างใช้ได้หมด แล้วตัวนี้ก็อนุอันนี้ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนแบตนะ เดี๋ยวเพราะว่าไม่ได้ใช้มานานมาก เดี๋ยวผมลองชาร์จแบตก่อน โอ้นี่เก่าเก็บดูเคสเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีนะ เคสแบบนี้ดูดิชอสกี้แท้นี่ของแท้นะ เห็นไหมก๊กก๊กข้างในนี้สวยมากเลย นะครับ เราก็เก็บไว้ดูว่าครั้งหนึ่งเราเคยวิ่ง ตัวนี้ผมเอามาใช้เปิดเป็น เอ็ม พี สาม นะ มันใช้ได้อยู่แล้วเสียงมันเพราะมากเลยนะ เนี่ยไม่มีแบตบวม อ่า เห็นไหม วิธีเปลี่ยนมือถือแบตเตอรี่มือถือก็ไม่ยากอย่างที่คิด ตัวนี้ iPhone เจ็ด นะ ไม่เจ็ดก็หกนะ ผมจำไม่ได้แล้วอะ น่าจะเจ็ดนะ เจ็ดกับเจ็ดพัทนะ ตอนนี้เจ็ดพัทผมใช้อยู่เลย เจ็ดพัทอยู่ไหนหนอ นี่ เห็นไหม ผมใช้รุ่นนี้อยู่เลยเห็นไหม ดูวันที่เห็นไหมยังขึ้นอยู่เลย ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ขอบอก ตัวนี้น่าจะหก ตัวนี้น่าจะเจ็ดนะ สองกล้องกับกล้องยังไม่เหมือนกัน เออนะ ก็ขอบคุณรับชมทุกท่านนะครับ ก็ประมาณนี้ ถอดแบตเตอรี่บอยละ เดี๋ยวผมเก็บให้ดูนะ นี่แบต แบตแท้ไม่แท้นี่ผมไม่ทราบนะ ผมเปลี่ยนนานมากแล้วล่ะ นะครับ เปลี่ยนจากร้านใหญ่ๆมา อ่ะ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ